ภูมิเกิดเป็นเปรตได้ลักสิ่งของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ยินยอมเนี่ยถือว่าไม่งาม เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโยมทุกท่านมาร่วมงานได้สำรวจกระเป๋าของตัวเองให้เรียบร้อย ระวังมิจฉาชีพเขาจะเดินไปเบียดเสียดสี สถานที่ต่างๆก็ให้ระมัดระวังด้วย ใครอยากจะร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลกับองค์หลวงปู่บุญทันก็เจริญพรได้ที่เต็นท์ซุ้มปรำพิธีด้านหน้าจะเป็นไผ่หญ้าหลังคาธงทางเข้าประตูมานี่องค์หลวงพ่อบุญทันเราท่านเป็นพระนักสร้างสร้างโรงพยาบาลไม่ได้สร้างเพื่อตัวเอง สร้างให้เพื่อผู้คนมากมายได้ร่วมทำบุญกับองค์ท่านใครอยากกราบไหว้ องค์หลวงพ่อสมปองก็เจริญพรได้ด้านในและองค์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณเยือนท่านก็เป็นพระนักสร้างเหมือนกัน search เข้าไปใน YouTube ว่าหลวงพ่อเจ้าคุณเยือนพระนักพัฒนา ก็จะเห็นชื่อวัดที่องค์ท่านได้พัฒนามากกว่าสองร้อยกว่าสาขาเห็นได้ก็มาร่วมทำบุญกับองค์ท่านได้
ได้แล้วเนาะ ขอบคุณอาจารย์หำครับเสียงผมดังดีเหมือนเดิมแล้ว ถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนนะครับเอาญาติโยมมา ปิดท้าย ด้วยกระแสเงินกระแสเงินปิดท้าย ปิดบุญปิดแบงค์ปิดแบงค์แรงบุญเอาเพิ่มเติมกันมานะนะโมไม่มีมาเรมาโสไหลมามากๆเมตตาคุณนางอรหังเมตตา เมตตาร้อยล้านเมตตาหมื่นล้านเมตตาแสนล้านเอหิมะมะเอหิมะมะเพ่งเพ่งปาปาหาหาเรือเรือรวยรวยรวยเจ้าค่ะ บุญใหญ่จิตใจเบิกบาน ได้เททองหล่อพระจิตใจเรายิ่งใหญ่จิตใจเราเบิกบาน เป็นบุญเป็นกุศลที่ใหญ่นะโยมนะเอามา มาติดบุญติดแบงค์ติดแบงค์แรงบุญ อ้าวตอนนี้ให้ กำลังปรับเสียงอยู่ให้คุณวุฒิโฮหน่อยวุฒิรับไมค์ต่อหน่อย
เอา นะครับรับไมค์ต่อจากพระอาจารย์ทองนะครับโฆษกเสียงทองนะครับมาอย่างไกลเลยด้วยใจนะครับมาด้วยใจผมก็ขอจะโหสักสามโหเนาะโหผ้าป่าลอยฟ้าเราเนี่ยครับ ใครที่จะลงโหกับผมนะครับลงคำว่ารวยนะครับนะครับ โอ้ รวย โอ้ รวย ครั้งสุดท้ายนะครับผมเสียงดังๆนะครับโอ้ ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับนะขอให้รวยๆทุกคนนะครับที่มาร่วมนะครับรอพระพุทธรูปของเรานะครับทุกท่านนะครับด้วยใจบุญใจกุศลนะนะขออนุโมทนาบุญด้วยทุกท่านนะครับที่มาติดพระป่าลอยฟ้าท่านทำยี่สิบบาทขอให้กลับคืนมาสู่ท่านสักยี่สิบล้านร้อยล้านสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเดินมาอีกแล้วนะครับคุณพี่คุณป้าคุณน้านะครับด้านโน้นนะครับนะเห็นไหมใจบุญใจกุศลของเราขอให้เห็นยอดพระป่าลอยฟ้าสูงลิบลิ่วขึ้นไปอย่างโน้นนะครับนะแล้วก็ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่คือยอดนะครับยอดนะผ้าป่า นะครับยอดพุ่มของดีเจ สายสนุกของเรานะครับ นะสายดีเจเสียงเมี่ยงนะครับยอดทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ขอ ให้รวยรวยและรวยรวยยิ่งขึ้นนะครับนะทีมงานของอาจารย์เสียงเมี่ยงหรือดีเจเสียงเมี่ยงและดีเจแมงน้อยของเรานะครับโอ้โหผมเห็นสาธุชนนะครับมาร่วมกันทำบุญแม้เราจะทำพิธีเททองเสร็จแต่ผ้าป่าลอยฟ้าของเรา ยังนะครับเริ่มมากันเรื่อยๆทยอยกันมาพี่ป้าน้าอานะครับคุณลุงก็เดินทางมาเอาลูกเอาหลานมาปิดนะมาอีกแล้วนะครับท่านพี่อีกท่านหนึ่งขออนุญาตครับนะท่านอธิษฐานสาธุเนาะนะขอให้ได้บุญได้กุศลที่พี่เขาทำนะครับนะไม่ว่าจะมาจาก ทิศไหนแดนไหนภาคไหนนะของประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นฝั่งเมียนมาก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งเมียนมานี่มีแต่คนหน้าตานะครับสวยๆหรือราเดชอเดชอเดราเดนะครับสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะหรือว่าหล่อๆครับผม แจรถหาย มอไซค์ ยี่ห้อ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับใครเก็บกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ได้นะครับ มันเป็นพวงพวงอยู่นะครับก็ให้เอามาฝากไว้ที่ประชาสัมพันธ์ท่านอาจารย์ ทองนะครับหรือ ที่ประชาสัมพันธ์พระป่าลอยฟ้าของเรานี่แหละครับนะคุณพี่ท่านมาให้ประชาสัมพันธ์เอาไว้ก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับถ้าใครเก็บได้ก็ขอกราบเรียนเชิญเอามาฝากไว้ที่นี่นะครับผม อ่ามีประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งขอกราบเตือนแต่คนก็ไปเยอะแล้วนะครับ ที่ทำพิธีรับพระเมื่อกี้นะครับที่แจกโดนล้วงกระเป๋า นะครับดูนะครับมิจฉาชีพเยอะมากนะครับผมนะระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงนะครับผมนะไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยไม่ว่าจะงานบุญงานเล็กงานใหญ่มีทั้งนั้นนะครับเขาผู้นั้นที่ทำก็คงได้ไม่ดีละครับนะ